สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมีนาคมปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ดวงชะตาของคุณนะ จะดวงดีอย่างประหลาดนะคะ ได้โอกาสทั้งด้านการงานนะคะ แม้ว่าวิกฤตชีวิตของคุณนะคะ จะลำบาก จะมีปัญหา จะถึงทางตันนะ มันก็จะมีเหตุการณ์นะคะ บางอย่างมาช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ บางท่านนะถ้าโสดก็จะได้พบเจอเพื่อนใหม่ หรือว่าคนที่ถูกใจนะคะ ท่านที่มีครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ได้เป็นคุณแม่คุณพ่อมือใหม่นะ หรือว่าได้โชคลาภจากบุตรหรือว่าบริวารนะคะ จะให้โชคในทุกๆด้านนะ นะคะ ดูองค์ประกอบแล้วมันมีโชคนะ แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะ ก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างแบบแปลกๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ อันนี้ก็ขอให้ยึดมั่นนะคะ แล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะใบที่2นะคะ จะเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปนะ หยิบได้เป็น5เหรียญนะคะ ด้านการเงินและหลักทรัพย์ช่วงนี้ การลงทุนนะคะ ยังไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับใคร หรือแม้แต่การเสี่ยงโชค อาจจะรอไปสักระยะหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนใหญ่นะ หรืออาจจะมีเกณฑ์เป็นแบบการเสียเงินที่เสียเปล่า บางท่านอาจจะข้าวของพังเสียหาย ท่านที่จะเล่นแชร์หรือว่าเขาเรียกว่าเสี่ยงโชคในสิ่งที่น่า แบบยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะ ให้รอไปก่อนนะคะ อาจจะรอไปสักกลางเดือนหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ หลังจากวันที่ 10 นะ ค่อยตัดสินใจนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะ มันเป็นการเงินที่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ใบที่ 3 เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะคะ High Priestess นะคะ ใบนี้เป็นไพ่ราชินีแห่งพระจันทร์ ไพ่ความสวยความงาม ไพ่ความอ่อนไหวนะคะ คุณผู้หญิงเดือนนี้จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ก็จะได้พบสาวสวยที่ถูกใจระวังนะคะ หลงเสน่ห์ของเธอนะ ช่วงนี้ด้านความรักก็จะอ่อนไหว เซนซิทีฟเป็นพิเศษนะคะ เป็นคนที่คนอื่นจะมองว่าเราทำตัวลึกลับด้านสายอาชีพท่านที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับความสวยความงาม แฟชั่นนะ ถือว่าเดือนนี้ก็จะถูกโฉลกอยู่นิดนึงนะคะ ไพ่ใบที่ 4 นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง หยิบได้เป็นไพ่เดทนะคะ ช่วงนี้นะ ท่านที่ ทำอาชีพนะคะ หมอพยาบาล หมอฟัน ก็ถูกโฉลกขายประกันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะช่วงนี้นะคะ อาจจะพบกับอะไรหลายๆอย่าง ขอให้ท่านนะคะ ถวายโลงศพ ผ้าห่อศพนะ ถ้าไม่ได้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ ก็ยังไม่ต้องเดินทางไปไหนอาจจะงดสักระยะหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ ขอให้ท่าน ต้องดวงแข็งท่านต้องปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้อาจจะ สะเดาะเคราะห์ก็ได้ นะคะ หรือท่านที่ผ่านเกณฑ์ที่ปางตายเหน็ดเหนื่อยมาแล้วอันนี้ถือว่าท่านจะผ่านพ้นวิบากกรรมมาแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้พบเจอนะ ระมัดระวังด้วยนะคะ คุณผู้หญิงนะ หรือทุกท่านทั้งหญิงทั้งชายนะคะ เรื่องการเดินทางหรือสุขภาพอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปนะ ถวายผ้าห่อศพหรือว่าโลงศพต่างๆนะ ถือว่า จะแก้เคล็ดได้นะคะ ใบที่ 5 นะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ Wheel of Fortune กงล้อมหาสมบัติ ท่านที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่นะคะ ถูกโฉลกได้แน่นอน จะได้เป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ หรือบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้รับมรดก หรือท่านที่เป็นนายหน้าค้าขายที่ดินนะ เดือนนี้จะ ดีมีโชคกับอาชีพการงานของท่านนะคะ ช่วงนี้นะคอย ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือและสนับสนุน ตัวท่านอยู่นะคะท่านที่จะขายนะจะขายบ้านจะขายรถจะขายที่อาจจะรอไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะแต่จะมีดวงอยู่นะด้านการงานและสายอาชีพนะคะ ใบที่6นะคะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตหยิบได้เป็นไพ่2เหรียญนะคะด้านการเงินและหลักทรัพย์ด้านการเงินชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะอยากให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะให้เก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งร่วมหุ้นลงทุนนะคะหรือการให้ใครยืมไปเงินนะคะเดือนนี้ถ้ามันออกจากกระเป๋าคุณนะมีโอกาสได้คืนยากมากๆแม้กระทั่งการซื้อของเนี่ยดูให้ดีนะคะว่ามันจำเป็นหรือไม่ไม่งั้นการเงินของคุณจะฝืดเคืองแน่ๆค่ะใบที่7นะคะตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยหยิบได้เป็นไพ่9ดาบนะคะปัญหาและอุปสรรคช่วงนี้นะคะตัวคุณเองนะยังมีภาวะ เครียดและกุ้มใจนะคะให้ระมัดระวังนะปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะถ้าเรามีความคิดเครียดเนี่ยระวังเรื่องไมเกรนหรือว่าการเข้าโรงพยาบาลนะคะช่วงนี้นะต่อให้มันมีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะคะมันก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคุณนะคะไม่ได้ตัวคนเดียวในโลกใบนี้นะถ้าเราเครียดหรืออะไรต่างๆขอให้เราหยุดพักรักษาร่างกายรักษาจิตใจพักผ่อนสมองนะคะเพื่อจะมีแรงแล้วก็ไปต่อสู้ปัญหาและอุปสรรคนั้นๆนะคะอันนี้อย่าทุกข์ใจมากเพราะว่าแลเป็นห่วงนะคะขอให้คุณอาจจะสวดมนต์นะคะแล้วก็ทำจิตใจให้นิ่งสงบนะคะใบที่8นะคะสิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างหยิบได้เป็นเด็กนะคะถือถ้วยด้านความรักครอบครัวอารมณ์นะคะช่วงนี้อาจจะมีภาวะที่เครียดแล้วก็กลุ้มใจกับเด็ก อยู่คนที่อยู่ใต้อำนาจเป็นบุตรหรือว่าบริวารนะคะช่วงนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะแล้วก็เป็นคนที่เดือนนี้ลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง นะคะลูกน้องนะก็ไว้ใจได้ซื่อสัตย์ดีนะคะแต่อาจจะยังไม่เหมาะให้รับผิดชอบงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสักเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะต้องมีอะไรตื่นเต้นที่ท้าทายด้วยนะคะเหมือนเด็กนะที่จะ มีการซุกซนหรือว่าพบความตื่นเต้นนะคะอันนี้ก็ขอให้คุณนะคะ เตรียมรับมือกับ สิ่งที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณรับรองตื่นเต้นท้าทายแน่นอนค่ะ ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจหยิบได้เป็นไพ่เดวิล ไพ่เดวิลเป็นไพ่ของอารมณ์ตัณหาความรู้สึกความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้นนะคะ อะไรที่มันเป็นสีเทาๆ ธุรกิจสีเทาธุรกิจสีเทา ขายหวยปล่อยเงินกู้ทำอะไรต่างๆที่มันไม่สะอาดมากๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ดำมากมาย ถือว่าก็ยังพอถูกโฉลกอยู่ แต่ความรักนี่แหละความรักสีเทานะคะอันนี้อย่าให้อารมณ์และความต้องการของเราเหนือเหตุผลและอยู่เหนือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ระมัดระวังใจของตัวเองด้วย อย่าทำให้มันผิดมากนะคะ ถ้าเราอยู่ ในจุดที่ผิด อยู่ในจุดที่ไม่ถูกต้องนะ ขอให้เอาตัวเองนะคะ ออกมาจากตรงนั้นเสียนะคะ ใบที่ 10 นะคะ เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือไม้เท้านะคะ ด้านการงาน การเรียนธุรกิจเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ เดือนนี้จะพบความตื่นเต้นท้าทายนะ เป็นคนที่ไม่เหมาะกับการลงมือทำ เหมาะเป็นคนคิดซะมากกว่านะคะ ตัวคุณเองอยากลุกออกจากเก้าอี้มากๆ อยากไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ยังไปไม่ได้นะ ยังอยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะ เหมาะสำหรับทำงานเป็นทีมนะ ถ้าทำงานคนเดียวอาจจะไม่ค่อยได้ เพราะว่าลงมือทำไม่ได้ คิดเป็นอย่างเดียวนะคะ เป็นคนที่เบื่อง่าย เอาง่ายๆ เป็นคนที่เบื่อ พอเวลาทำอะไรก็ทำได้แป๊บเดียวนะคะ ก็จะสรุปนะดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนมีนานะคะ ดวงชะตาของท่านโดยทั่วไปนะ ชีวิตถ้าตกอับถ้าย่ำแย่นะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มดี จะพ้นวิบากกรรมนะ มีไพ่เดอะซันแล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ ด้านการเงินในเดือนนี้ไม่ควรร่วมหุ้นลงทุน ยังไม่ควรเสี่ยงโชคนะ ถ้ามีเงินเก็บเอาไว้ก่อน แต่มันจะมีเกณฑ์แบบต้องใช้เงินก้อนนะ ต้องเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่เป็นก้อนใหญ่ แล้วมันก็จะมีเหตุที่ต้องจ่ายแบบจุกจิกอะ ของพังเสียหายต่างๆนะคะ เรื่องการหยิบยืมเงินนะ เงินถ้ามันออกจากกระเป๋าแล้ว เดือนนี้เข้ามายากมากๆนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็จะมีโชคอยู่นะ เกี่ยวกับ ด้านอาชีพหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ เกี่ยวกับบ้านที่ดินรถถ้าจะซื้อได้นะคะ ได้อยู่ แต่ถ้าจะขายรอไปก่อน แต่ถ้าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับนายหน้านะ ก็ดวงถูกโฉลกมากๆนะคะ ด้านการงานอาจจะมีความคิดเขาเรียกว่า จะมีเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นท้าทายอยู่ตลอดเวลานะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่เหมาะลงมือทำ เพราะเป็นคนที่เบื่อง่าย อยากออกไปจากที่เดิมนะ แต่มันก็ยังไปไม่ได้นะคะ งานอะไรที่มันเป็นสีเทาก็ถูกโฉลกอยู่นะคะ เงินจะได้มาเกี่ยวกับ อะไรที่เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ เป็นด้าน ความรัก ความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ ในเดือนมีนานี้ยังมีเกณฑ์ที่เครียดกุ้มใจนิดนึงนะคะ พยายามนะ ควรหาเวลา พักผ่อนนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับบริวาร หรือว่าเกี่ยวกับด้านความรักด้วยแหละ ความรักที่เป็นสีเทานะคะ ด้านสุขภาพ ก็อย่างที่บอกไปมีภาวะเครียดกุ้มใจนะคะ หรือท่านที่มีโรคประจำตัวอันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ควรหาเวลาพักผ่อนร่างกายจิตใจนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้ท่านสุขภาพย่ำแย่ลงกว่าเดิมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนในเดือนมีนานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและโชคดีในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ